สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของวีริน Inspires เวทีข่าวของคุณทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก กับปอดรวีรินทิรานาทองบอดจรัสและทีมงานนะคะ ออกอากาศสดค่ะ เราไลฟ์สดจากที่ทำการสถานีรักโลกถนนเกษตรนวมินทร์วันนี้มีประเด็นข่าวสำคัญมากๆเลย อยากให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมด้วยการส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้ ยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันและกัน กดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคม กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ส่งเสียงกันมาหน่อย ภาพเสียงชัดเจนดีหรือไม่ค่ะ วันนี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจทั้งเรื่องของฝากฝั่งการเมืองนะคะ มีกรณีของกกต.เดินเครื่องเตรียมพิจารณาคดียุบก้าวไกล หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเปิดคำวินิจฉัยฉบับเต็มขณะเดียวกันค่ะก็มีความเคลื่อนไหวศาลฎีกายกฟ้องคดีโรดโชว์เพิกถอนหมายจับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ เป็นการยกฟ้องแล้วเดี๋ยวรายละเอียดจะลง ให้ท่านผู้ชมได้ทราบแน่นอนค่ะขณะเดียวกันเรื่องของไฟป่าทางภาคเหนือแล้วก็เรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5 ที่พุ่งสูงขึ้นรวมทั้งการอนุมัติงบประมาณในการใช้ในการแก้ปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควันนะคะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดเช่นเดียวกันท่านผู้ชมคะเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็เรื่องของถุงเงินรวมทั้งบัตรประกันสังคม เราจะมีรายละเอียดขั้นตอนวิธีการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับถุงเงินว่าต้องทำอย่างไรบ้างรวมทั้งสิทธิที่จะได้ตรวจสุขภาพตามอายุดีเดย์เริ่ม 1 เมษายนแล้วต้องเตรียมตัวกันเลยนะคะ และเรื่องที่เป็นมหามงคลสูงสุดเลยการ สักการะบูชาองค์พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะซึ่งในวันนี้ได้เดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่เพื่อประดิษฐานณหอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ให้กับพี่น้องทางภาคเหนือได้สักการะบูชาด้วยนะคะวันนี้จะเปิดขั้นตอนละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคใต้ที่กำลังจะเป็นการเดินทางไปตามลำดับนี้นะคะ ก็ต้องเตรียมตัวค่ะเพราะว่าเวลามีพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากหลั่งไหลไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาแล้วต้องการจะไปสักการะบูชาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะคนจะเยอะมากๆเลยดังนั้นต้องมีวิธีการไปให้ถูกต้องเขามีการรับบัตรคิวด้วยนะคะเดี๋ยวปอจะไล่เป็นขั้นตอนให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยค่ะส่วนหอมความดีในวันนี้พี่คนขับรถแท็กซี่เก็บเงินเก็บกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารชาวออสเตรเลียได้ส่งคืนเจ้าของเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยนะคะราคาทองคำราคาน้ำมันพร้อมคอลัมน์ดูแล้วยิ้มบอลลูนข่าวก็มาเต็มเลยค่ะทั้งหมดนี้ติดตามในวีริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยองค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าวเศรษฐกิจการเมืองสังคมสิ่งแวดล้อมข่าวสุขภาพทั้งในและก็ต่างประเทศรวมทั้งสถานการณ์ด่วนปัจจุบันด้วยนะคะขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะและขอขอบพระคุณ Waste by Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery โดยดร.อิทธิกรศรีจันบานเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินโทรศัพท์ให้ไปรับขยะถึงที่บ้านได้เลยนะคะเปลี่ยนขยะให้เป็นสินค้าและเอาเงินเข้ากระเป๋าเรากับ Waste by Delivery พร้อมกับรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยขอบพระคุณ Waste by Delivery ที่ทำให้เราได้พบกันเช่นเคยนะคะเอาล่ะท่านผู้ชมค่ะเราจะเริ่มกันเลยกับคอลัมน์หลักเป็นประจำนั่นคืออยากเล่าข่าวนี้ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจน้องๆทีมงานหลังกล้องปอด้วยนะคะกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการผู้ชมครั้งต่อไปท่านผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าวเมื่อติดตามวีริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะเริ่มกันเลยกับคอลัมน์หลักเป็นประจำอยากเล่าข่าวนี้กับประเด็นความเคลื่อนไหวของกกต.นะคะที่ออกมาเดินเครื่องเตรียมพิจารณาคดียุบก้าวไกลแล้วค่ะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเปิดคำวินิจฉัยฉบับเต็มไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการพิจารณายุบพรรคก้าวไกลว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาทางกกต.ขอให้สำนักงานกกต.และนายทะเบียนไปศึกษาคำวินิจฉัยและตัวบทของพรบ.พรรคการเมืองว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างหลังจากนั้นสำนักงานกกต.ได้เสนอผลการศึกษาเบื้องต้นซึ่งเห็นพ้องกันว่าควรที่จะนำเอาคำวินิจฉัยฉบับสมบูรณ์มาประกอบพิจารณาเสนอความคิดเห็นซึ่งคำวินิจฉัยฉบับสมบูรณ์ศาลรัฐธรรมนูญออกมาเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ผ่านทางราชกิจจานุเบกษาจากนั้นสำนักงานกกต.จึงต้องนำคำวินิจฉัยนี้ไปพิจารณาดูอีกทีประกอบกับความเห็นที่ได้ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ 31 มกราคมเป็นต้นไปค่ะซึ่งกระบวนการพวกนี้ก็คงจะใช้เวลาไม่มากนะคะเมื่อถามว่ามีกรอบเวลาเท่าไหร่ในการพิจารณาเรื่องของพรรคก้าวไกลประธานกกต.ก็บอกว่ายังไม่มีกรอบเวลาเพราะว่าไม่ใช่กระบวนการการคำร้องที่ต้องระบุเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำอยู่เสมอก็คือไม่ชักช้าก็แปลว่าจะเร่งให้เร็วนั่นเองนะคะ อันนี้ในความหมายนะคะที่ปอเข้าใจที่ท่านประธานกกต.พูดว่า สิ่งที่เราทำอยู่เสมอคือไม่ชักช้าก็แปลว่าจะต้องรวดเร็วหรือเปล่านะคะส่วนเรื่องของพรรคภูมิใจไทยก็ได้รับคำร้องซึ่งตามกระบวนการทำงานเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของนายทะเบียนพรรคการเมืองก็คือเลขาธิการของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องที่มีอยู่จะถือได้ว่ามีมูลหรือไม่ถ้าเห็นว่ามีมูลก็ต้องสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อพิจารณาเสนอความเห็นถ้าเห็นว่ามีมูลที่จะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรก็ต้องเสนอกกต.เป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ค่ะ ดังนั้นเมื่อถามว่ากรอบเวลาในการพิจารณาคำร้องยุบพรรคภูมิใจไทยประธานกกต.ก็ระบุว่าเวลาอย่างที่ตนบอกว่าไม่ล่าช้ามีกรอบเวลาอยู่ประมาณ 30-60 วันถ้าไม่พอก็ต้องต่อเวลาได้เพราะกระบวนการนี้นอกจากรวบรวมข้อมูลแล้วก็ยังจะต้องเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำอีกด้วยค่ะนั่นก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวกรณีการยุบพรรคทั้งของก้าวไกลและก็ของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันศาลฎีกาก็ได้มีการยกฟ้องคดีโรดโชว์เพิกถอนหมายจับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรติดตามในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีมติเป็นเอกฉันท์ 9-0 พิพากษายกฟ้องคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพวกรวม 6 คนประกอบด้วยนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายสุรนันท์เวชชาชีวะบริษัทมติชนจำกัดมหาชนบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนและนายระวิโหลทองและสั่งเพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรความผิดเกี่ยวกับการเสนอโครงการโรดโชว์ที่ไม่ใช่กรณีเร่งด่วนขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช้ดุลยพินิจบิดผันสั่งอนุมัติงบกลางมีเจตนาร่วมกันในการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษอันเป็นการใช้ดุลยพินิจโดยไม่ชอบและยังมีการร่วมกันดำเนินการเพื่อให้คณะรัฐมนตรีมีมติยกเว้นการลงนามในสัญญาก่อนได้รับเงินประจำงวดทั้งที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจำนวนเงิน239 ล้าน 7 แสนบาท โดยศาลชี้ว่าจำเลยที่ 1 ถึง 3 ไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และ 157 และไม่มีความผิดตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.ปี 2561 มาตรา 192 และมาตรา 123/1 รวมไปถึงไม่มีความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐปี 2542 มาตรา 12 และ 13 ไม่ปรากฏว่ามีการคบคิดกันฉ้อฉลหรือไม่สุจริตหรือมีผู้ใดสั่งการหรือแทรกแซงการกำหนดราคากลางและคณะกรรมการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษและเมื่อทราบเรื่องก็ยังมีคำสั่งให้ชะลอการจ่ายเงินค่าจ้างและชี้ว่าจำเลยที่ 4 ถึง 6 ไม่มีความผิดตามคำฟ้องเช่นกันโดยยังไม่ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 ค่ะ นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดนะคะชัดเจนค่ะศาลฎีกามีมติ 9-0 ยกฟ้องในคดีที่มีการยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพวกนะคะยกฟ้องเรียบร้อยแล้วสำหรับในกรณีนี้แต่ยังคงมีเรื่องอื่นๆที่จะต้องตามกันต่อไปค่ะท่านผู้ชมคะเราจะไปกันต่อเรื่องของ PM 2.5 แล้วก็เรื่องของการอนุมัติงบประมาณเพื่อใช้แก้ปัญหาไฟป่าและก็หมอกควันด้วย เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยกับอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือตอนนี้ประสบปัญหาฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนหรือ PM 2.5 เกินมาตรฐานคุณภาพอากาศโดยทั่วไปไฟป่าที่เกิดในประเทศส่งผลกระทบต่อประชาชนในหลายพื้นที่ แล้วก็หลายปีที่ผ่านมาด้วย ซึ่งเป็นปัญหาที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง จนได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองเป็นวาระแห่งชาติเลยค่ะโดยพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือเป็นศูนย์กลางของประเทศที่มีประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก รวมถึงเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ มีแหล่งกำเนิดและกิจกรรมในพื้นที่ที่ก่อให้เกิดปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองอย่างเช่น มีไฟป่า การเผาในพื้นที่เกษตร หมอกควันข้ามแดน การจราจรและขนส่ง โรงงานอุตสาหกรรม ประกอบกับสภาพอุตุนิยมวิทยาในช่วงต้นปีที่มีความกดอากาศสูง แผ่มาปกคลุมประเทศไทย ก็ทำให้อากาศปิดลมสงบ ฝุ่นละอองไม่ฟุ้งกระจายและสะสมในพื้นที่จนเกินมาตรฐานนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการเปิดเผยข้อมูล โดยคุณเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยนะคะ ทางด้านของคุณคันชิตวงพระยาหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ปางมะผ้าและหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มส.7 ปางมะผ้านำกำลังพลออกไปดับไฟป่าบริเวณพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่ปลายฝั่งขวาบริเวณบ้านไม้ซางหนามหมู่ 7 ตำบลนาปู่ป้อมอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนสามารถควบคุมไฟให้มอดดับลงไปได้ความเสียหายของพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 20 ไร่ค่ะ นี่ก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เห็นถึงกรณีที่ไฟป่าก่อให้เกิด PM 2.5 นั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะพอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็จับตามองเรื่องของการอนุมัติงบประมาณในการใช้จ่ายนะคะ โดยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติใช้งบประมาณจ่ายรายจ่ายประจำปี 2566 ไปพลางๆก่อนนะคะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันลดฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่งค่าใช้จ่ายโครงการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเพื่อลดฝุ่นละออง PM 2.5 มีส่วนร่วมของชุมชนกรมป่าไม้ตอนนี้อยู่ที่ 100 กว่าล้านค่ะของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอีก 160 กว่าล้านตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอนะคะ เตรียมเม็ดเงินเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าไว้แบบนี้เราจะไปกันต่อเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ถุงเงินรวมทั้งบัตรประกันสังคมที่สามารถไปตรวจสุขภาพได้ดีเดย์ 1 เมษายนติดตามในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับถุงเงินนะคะบอกเรื่องวิธีการใช้บัตรล่าสุดจากกระทรวงการคลังเผยแพร่ขั้นตอนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกว่า 13 ล้านรายสามารถใช้กับร้านค้าถุงเงินเพื่อใช้รูดค่าสินค้าได้ค่ะวิธีใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับถุงเงินก็คือผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกดรหัสคู่บัตรพิน 6 หลักร่วมกับการสแกนใบหน้าทุกครั้งเมื่อใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าถุงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคก๊าซหุงต้มภาคขนส่ง ส่วนผู้ที่มีบัตรสิทธิ์ของสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าถุงเงินต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ทำตามที่บอกเมื่อสักครู่กดรหัสคู่บัตรพิน 6 หลักนะคะ แล้วสแกนใบหน้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสรุปคือ 3 ขั้นตอนในการใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าถุงเงินย้ำอีกครั้งแสดงบัตรประจำตัวประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์กดรหัสคู่บัตรพิน 6 หลัก ให้ร้านค้าสแกนใบหน้าอย่าลืมถอดแว่นหมวกแล้วก็หน้ากากอนามัยด้วยนะคะแล้วก็ลืมตาให้กว้างนี่คือการบอกจากกระทรวงการคลังเลย คำถามที่พบบ่อยค่ะท่านผู้ชมบอกว่า รหัสคู่บัตรพิน 6 หลักถูกล็อกต้องทำอย่างไรนะคะหากยังจำรหัสเดิมได้สามารถปลดล็อกได้ด้วยตนเองผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็โทรสอบถามที่ 021092345 021092345 หรือโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ในวันและเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 นถึง 17:30 น.นะคะ เอาละค่ะไปต่อกันค่ะที่ประกันสังคมดีเดย์ 1 เมษายนสิทธิตรวจสุขภาพตามอายุ มีใครมีสิทธิ์บ้างไปดูกันค่ะ สิทธิตรวจสุขภาพตามอายุดีเดย์ 1 เมษายนโดยประกันสังคมเตรียมเพิ่มสิทธิให้กับผู้ประกันตนเพื่อการดูแลคุ้มครองครอบคลุมทุกโรคซึ่งได้มีการปรับเพิ่มรายการตรวจสุขภาพให้มีความถี่มากขึ้นเพื่อสอดคล้องกับปัจจัยด้านอายุและความจำเป็นในการตรวจเป็นการตรวจเสริมจากการตรวจสุขภาพพื้นฐานของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไปตรวจสุขภาพฟรีย้ำอีกครั้งค่ะ ผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะไปตรวจสุขภาพฟรีตรวจน้ำตาลไขมันในเลือดตรวจการทำงานของไตตรวจปัสสาวะตรวจเอ็กซเรย์ตามหลักเกณฑ์อัตราที่กำหนดแล้วก็อื่นๆนะคะที่เป็นองค์ประกอบทันตกรรมก็สามารถเข้าถึงการดูแลรักษาสุขภาพฟันในสถานพยาบาลหรือคลินิกทั้งของรัฐเอกชนได้อย่างสะดวกทั้งในและก็นอกเวลาราชการโดยไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้าด้วยนะคะในปี 2567 นี้ค่ะทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติยังเพิ่มโครงการรถทันตกรรมเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกในการรอให้บริการกับประชาชนนะคะเพื่อให้สุขภาพฟันดีสุขภาพปากดีให้กับผู้ประกันตนด้วยสำนักงานประกันตนนะคะสำนักงานประกันสังคมมอบสิทธิประโยชน์ในด้านรักษาพยาบาลอย่างเช่นการปลูกถ่ายไขกระดูกปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตสำหรับการรักษามะเร็งโรคเลือด 8 ชนิดโอ้อันนี้ก็สำคัญนะคะแล้วก็สามารถเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดหรือหัตถการในกลุ่มที่เป็นโรคปัญหาของผู้ประกันตนอย่างเช่นโรคหัวใจหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองโรคนิ่วในไตหรือถุงน้ำดีโรคมะเร็งเต้านมก้อนเนื้อที่มดลูกแบบนี้เป็นต้นค่ะ นี่คือเรื่องราวที่ต้องไปตรวจสอบนะคะกับสถานพยาบาลที่ใกล้บ้านคุณนะคะเพราะนี่คือสิทธิ์ที่อายุ 35 ปีขึ้นไปสามารถรับตรวจสุขภาพได้ฟรีแล้วก็ส่วนกรณีพิเศษหรือว่าเป็นในส่วนของหัตถการการผ่าตัดต่างๆเขาก็จะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะคะท่านผู้ชมสามารถติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าติดต่อทางสปส.นะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะจากเรื่องของสุขภาพเราจะไปกันที่เรื่องของ ความเป็นมหามงคลมากๆนะคะ เรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของการไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุซึ่งปอนนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ท่าน เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดคือการเสด็จมาขององค์พระบรมสารีริกธาตุจากสาธารณรัฐอินเดียด้วยเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของ การสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำคัญมากๆของพระสงฆ์นิกรชาวไทยเพราะถือเป็นมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ 6 รอบ ถือเป็นโอกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ วันนี้เราเลยได้เห็นภาพการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากท้องสนามหลวงไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยเช้าวันนี้ 4 มีนาคมเครื่องบิน 430 กองทัพอากาศขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ เดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือ ทั้งหมดที่อยู่ใกล้เคียงได้ไปสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะวันนี้ 5 โมงเย็นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีริ้วขบวนอัญเชิญอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาเป็นขบวนเครื่องสักการะล้านนาขบวนช่างฟ้อนพื้นเมืองขบวนธงชาติไทยธงชาติอินเดียธงธรรมจักรธงฉัพพรรณรังสีขบวนรถบุษบกประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุขบวนเฉลิมพระเกียรติข้าราชการจิตอาสาศาสนิกสัมพันธ์และศาสนิกชนเคลื่อนขบวนจากบริเวณประตูช้างค้ำมายังหอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุขึ้นสู่มณฑปที่ประดิษฐานบนหอคำหลวงนะคะ สำหรับประชาชนที่จะไปกราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุแล้ว ทางจิตอาสาพระราชทานจะแจกธรรมนาวาวังพระราชทานจากรัชกาลที่ 10 จำนวน 100,000 ฉบับด้วยค่ะ ส่วนการแต่งกายเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุให้งดเว้นสีดำนะคะให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อยโดยสุภาพบุรุษแต่งกายด้วยชุดสุภาพชนสีขาวสีครีมสุภาพสตรีแต่งกายด้วยชุดสุภาพโทนสีขาวสีครีมใส่กางเกงหรือกระโปรงใส่กางเกงหรือกระโปรงที่ไม่สั้นเหนือเข่าต้องเลยเข่าลงไปนะคะหรือจะเป็นผ้าถุงก็ได้ค่ะ นะคะแล้วก็การดูแลความปลอดภัยสำคัญมากๆเลย จะต้องเตรียมพร้อมมากๆนะคะในการที่ใครที่จะให้ ผู้สูงอายุไปสักการะบูชาในครั้งนี้นะคะอย่าลืมเตรียมของใช้ส่วนตัวใส่ถุงใช้ถุงย่ามหรือถุงผ้าหรืออะไรก็ได้นะคะที่สะดวกในนั้นก็จะต้องมี น้ำนะคะมียาดมมีกระดาษทิชชู่มีพัดอย่างนี้เป็นต้นเพื่อที่จะได้ไปกราบสักการะบูชาด้วยความเป็น ระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยเพราะว่าคนจะไปกันเยอะมากๆเลยค่ะ ที่นั่นจะมีการให้รับบัตรคิวด้วยนะคะ จะต้องไปรับบัตรคิวเพื่อที่จะเข้ากราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุโดยจะทำการเปิดให้รับบัตรคิวในรอบเช้า 8 นาฬิกาจำนวนไม่เกิน 3,000 คน รอบบ่าย 12 นาฬิกาจำนวนไม่เกิน 3,000 คน ณ บริเวณเต็นท์ลงทะเบียนวงเวียนราชพฤกษ์อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะนี่คือกำหนดการที่ ชัดเจนมากๆนะคะในส่วนของการจะไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่จังหวัดเชียงใหม่ก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะเดินทางอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุไปยังจังหวัดอื่นต่อไปค่ะเอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดีกันค่ะวันนี้ขอชื่นชมพลเมืองดีพี่เสรีเป่าทองคนขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนมช 4813 กทม เก็บกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารได้ก็ติดตามส่งคืนเจ้าของแบบในภาพน่ารักสุดๆไปเลยนะคะพี่เสรีเป่าทองคุณคือหอมความดีของเราในวันนี้ค่ะมาร่วมกันแสดงความยินดีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำความดีด้วยกันนะคะ ส่วนราคาทองคำวันนี้เป็นอย่างไรบ้างไปตรวจสอบตัวเลขกันเลยกับราคาทองคำค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 35,150 บาทขายออกบาทละ 35,250 บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 34,519 บาท32 สตางค์ค่ะขายออกบาทละ 35,750 บาทค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ 29 บาท 94 สตางค์ต่อลิตรดีเซล B7 29 บาท 94 สตางค์ต่อลิตรแก๊สโซฮอล์95 38 บาท 45 สตางค์ต่อลิตรเบนซินอยู่ที่ 46 บาท 34 สตางค์ต่อลิตรค่ะแล้วก็มีซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์95 45 บาท 84 สตางค์ต่อลิตรตอนนี้ได้เวลาคอลัมน์ข่าวดูแล้วยิ้มในบอลลูนข่าววันนี้เป็นคิวใครครับไปดูกันเลย ว้าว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 นี่น้องลาใช่ไหมคะ น้องลามีน้องหมาขี่อยู่บนหลังโอ้โหท่านผู้ชมค่ะดูสิแทะเล็มหญ้าแบบชิลๆน้องหมาก็ชิลๆนะคะดูแล้วยิ้มชีวิตมันต้องมีความสุขแบบนี้นะคะน้องลาน้องหมาด้วยดูสิ ให้ดูข่าวน่ารักน่ารักให้เรายิ้มให้กำลังใจแก่กันและกันเป็นประจำที่นี่ค่ะ ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกนะคะอยู่ที่ไหนไม่ตกข่าวเมื่อติดตามเวทีข่าวของเราแล้วก็ส่งกำลังใจให้แก่กันและกันเพื่อสังคมน่าอยู่แบบนี้วันนี้มีใครทักทายกันมาบ้างเอ่ย คุณต่อบอกว่าสวัสดีครับคุณปอสวัสดีค่ะคุณต่อคะคุณอาร์มสวัสดีครับติดตามแล้วนะครับขอบคุณนะครับคุณซูเปอร์เจมส์สวัสดีครับดร.ปอและทีมงานสถานีรักโลกทุกคนภาพเสียงชัดเจนครับข่าวน่าสนใจขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะคุณชนะบอกว่าทักทายเข้ามาแฟนคลับประจำเราเลยทุกท่านเลยนะคะคุณสิริการสวัสดีค่ะคุณปอเชียงรายอากาศร้อน PM 2.5 เริ่มมาแล้วสงสัยคุณสิริการอยู่เชียงรายนะคะขอบคุณที่รายงานกันเข้ามา ขอบพระคุณแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ และแน่นอนขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยค่ะขอขอบพระคุณ Waste Bar Delivery คิดขายขยะคิดถึง Waste Bar Delivery โดยดร.อิทธิกรศรีจันบานนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกกับป้อดร.วิรินทิรานาทองบจรัสและทีมงานในวิริน Inspires เวทีข่าวของคุณสวัสดีค่ะ